หุ้นส่วนเหรอ
สวัสดีครับพี่ชาย
3 4 5 6 7 8 9 9 คน กูมาคนเดียว 9 คน 9 คนเองเหรอวะ
โอ้ยต่อยหนูทำไมเล่า หนูไม่กล้ากินขนมปังเลยนี่
อย่ากินขนมปังขึ้นลากินแล้วตาย
<laughs> ตายที่หลังตายแบบดีเลยนานมากด้วยนะ
วัด
อืม
ยินปะ
อืม
พี่หลงบอกว่ามึงคอยดูไอ้นี่ไว้นะคอยดูว่ามีคนมาส่งของให้มันหรือเปล่าถ้ามีก็มึงก็รอแชทเลย
แล้วเรื่อง
โอเคได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน
โอเค
พี่โฮปบอกไอดีไปด้วย
อะไรนะ โอเค 195
เอ็ด เลขอะไรเพื่อน
180 ขอล็อบสเตอร์หน่อย
แค่นี้พอละมึงอะ ล็อบสเตอร์อะไร กูมีจานเดียวมึงจะเอาเหรอ
เอามากินก่อนดิ
ไม่ให้ กินขนมปังไปสิ
ตายดิ
กูเล่นเพื่อน เลข
180
ขนมปังมันบ้ากินทำไม
ตอนนี้กินได้เลือดไม่ลด แต่พอตมเข้ามาอีกรอบนึงเลือดไหลตาย ผมเป็นมาละ
โดนรับน้องป่ะ
ไม่ครับพี่เงียบกริบเลยพี่
ไอ้ดุก ไอ้ดุกมึงฟังกูนะ
ว่า
มึงหรือเปล่าที่กูขับตามที่โดนอุ้มท้ายสุดถูกไหม
กูไม่รู้
มึงนั่นแหละ ที่มีเพื่อนไล่อ่ะถูกปะไล่ชนอ่ะตอนแรกอ่ะ
ก็มันไม่รู้ไงไอ้เหี้ยมันก็ไปเทาซีมันเออ มันจะรู้ได้ไงมันเป็นศพไอ้สัตว์
กูอยากจะขอโทษมึงเว้ยดุกอันนั้นอ่ะมึงชัวร์ชัวร์เลย กูเหินตามมันกูเหินพลาดเพื่อนแค่นั้นแหละ มันเลยหลุดจากกูไปได้ แต่ถ้ากูมีปืนนะ
มันก็พูดไม่หยุดนะเสียงก็ไม่ค่อยมีไอ้เหี้ย
มันไม่รอด
ส่งฮอนคูไป
อย่าขอโทษที่เคยทำที่เคยเอาแต่
มันคุยอะไรกันเปล่าวะ ไม่เห็นคุยอะไรเลย
ไอ้นวดนวดมานี่ดินวดต่อเลย
180พี่
ข้าวยัง
เขียนแล้วครับขอบคุณครับพี่
แบ่งมาได้ไหมครับหิวมาก หิวข้าวมากเลยครับแบ่งมาได้ไหม
ซื้อขนมปังเลยครับ
หิวไส้กิ่วแล้ว ขึ้นลาดีอันนั้นน่ะ
ผมกลัวผมอยู่ไม่ถึงข้างนอกอะดิพี่ขนมปัง
มันขึ้นลา
อะไรนะ
ไอ้ทุน
ผมมันจะรอดอยู่แล้วแม่งสับหน้าเสือกแม่นอีก
เออไอ้เหี้ยคันหลังเสือกแม่น
<laughs>
พี่
ดุก
มาไงพี่
เชี่ยมึงแม่งเท่ว่ะ
พี่เข้าสุดเลย
ถูกเขาไม่เลือกมึงเหรอวะเพื่อนไอ้เหี้ย อุ้ม20กว่าคนมีมึงคนเดียว
อืม
ตำรวจไม่โคตรรักมึงเลยว่ะเพื่อน อ่ะดุก
ไม่ใช่ไม่เอาแบบว่าลืมกด G อย่างงี้ไม่เอานะดุก
ใช่ไหมครับคุณเจน
กดตลอดพี่
ไม่ช็อตดุกดุกไม่ G ไม่ G
กดตลอด
G G ไม่ G ไม่ G ไม่ G
ก็มันจี้อยู่แล้วพี่ให้มันเป็นอย่างนั้นแหละ
G มากเลยนะตอนเนี้ย
อ่าปล่อยมันเลยพี่
โอเค
ที่ ใครอะ
เอะเอะเอะ เอ๊ะไอ้น้องหน้าปากดิน้องมันเข้าปากนะเออ
พี่เอบอกว่าอยากอยู่ใกล้ๆ
อ้าวสรุปอ้าว ผมทำแล้ว อ้าว กูต้องเชื่อใครดีวะเนี่ย ถามพี่เฉินแม่งเลย
อุ้ยอุ้ยจิตมั้งจิตมั้ง ไม่หายปวดท้องอะ
ไอ้ตัวอยู่บนตู้อะตัวโทรศัพท์อะ
มันเฉยไม่ทำไปได้ แปลก
32 37
ใจเย็น
เอ็กเบอร์คาริเนตเชียร์ เอ็ก100 งานพระเอกมาลัววอวอดุกก
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณ100 บิตด้วยนะครับ
แล้วไม่สั่งข้าวอ่ะมีใครสั่งข้าวปะเนี่ย
กูขึ้นแทนเลยทีเนี้ย
กินขนมปังมันออกไปตายปะเนี่ยพี่โฟ
2 3 4 5 6 7 8
ไม่ตายกิน
เอาแล้วทำไง
อ้าวทำไมเหลือ8คนอ่ะ
คือตอนนี้มันยังไม่ตายพี่มันตมรอบหนึ่งเข้ามาอีกรอบอะถึงตาย
ทำไม่ได้
จะได้กินยิงได้อ่ะ
เดี๋ยวมันตายที่หลังไม่ตอมอก็ตายเดี๋ยวมันตายที่หลังแบบ
ตายไปแล้วเหรอ
ตายแบบช้าๆ เมื่อวานนี้หนูลองแล้วครับ
เมื่อวานผมต้องตมถึงตายอ่ะ
ตอนแรกมันแคสใช่ปะ
มันตาย
อ้าว ผมกินไปเต็มคาราเบลเลย
ไม่เดี๋ยวพี่สังเกตดีๆเลือดพี่จะลดอ่ะ แต่ว่าน่าจะสักพักเลยอ่ะพัก
พี่ดุกพี่ได้ยินผมไหมฮะผมวิปเปอร์
อืม
พักเนี่ย
พี่ดุก
ปืนล้มปืนล้มพี่เฉิน
ลูกสวยน้อง ลูกสวยสโลไป
ดูเอาไว้
สโลไป
ไหวลูกดูไหวแล้วอย่าตัดหน้าปืนนะอย่าตัดหน้าปืน
เว้ยได้เว้ยได้ได้
สวยนวดไป
ไปดูสโลไป
พี่เฉินยิงปืนหน่อยพี่เฉินยิงปืนหน่อยพี่เฉิน
ยิงปืนหน่อยยิงปืนหน่อยยิงปืนหน่อย
อย่าบังอย่าบัง
อย่าบังอย่าบังกูอย่าบังกู
มึงถอย
สวยนวด
สวยนวด
ไปลองเทสลองเทส
ให้เบรกให้เบรกให้กูเบรกให้
สวยบ้าไป สวยพี่ได้เองเยอะสวยพี่ได้เองมาเยอะ
มันโยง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 
สวยนวดพี่ได้เอง
ไอ้โฟกเราเลยเหรอน้องระวังมองศพไอ้หนวดระวังมองศพ
ไม่ได้พี่เป็นตัวรอด
เหี้ย เหี้ย
บ้าจัด
หนวดเป๋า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 
180พี่
ของจริงว่ะ
เฮ้ย
หนวดคนโทรศัพท์มาก่อนนี้หนวดคนโทรศัพท์มาก่อน คนโทรศัพท์มาก่อน
ตามที่คุยเฮ้ยตามที่คุย
ไกลไกล
เอาศพไปด้วยเอาศพอันนี้ไปด้วยข้างนอกไปด้วย
คุณลืมไง
ตามที่คุยไว้อะเฮ้ยตามแผนตามแผนตามแผน
พี่ใครขับบอลเลอร์เอามันไปด้วยดิ
ชอบกองเคลียร์ว่ะ
ดุกน่าจะคนไปรับมายังดุก
อะไรนะพี่
ใครจะไปรับมึงใครจะไปรับมึง
ยังไม่มีเลยพี่ยังไม่ได้คุยเลย
ไม่แต่มึงก็รอพวกมันออกก็ได้นะเพราะมันออกมามันก็สลบอ่ะแต่เราเจอพวกที่อยู่ข้างนอกที่มาช่วยมัน
ใช่พี่
อันนี้คุณดุ๊กเก็บเขาหมดเลยเหรอคะเนี่ย
อ้าว เข้ามาทำเฮียอะไรเนี่ย
ไหวดุก ไม่มีของไม่ต้องรีบน้อง ง่วงเหมือนเดิม
เข้ามา30โอ้มีแต่ปาก ชนะครับเขาเพราะว่าไม่มียา ใครเข้าตู้มาไอสัตว์
CS ขีดล่างโนอี้1234เชียร์ X 15.1ถึง8เท่มากครับบก
ลูกเซฟฟี่น่ะน้อง
เอ้ยได้ครับพี่
คุณหมอครับสรุปนี่คือยังไงครับ